สุกแล้ว เหลืองปะครับ มากินนำกันครับ ครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว กินด้วยกันนะครับ ครับ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียว เฮ็ดทอดปีกไก่กินกับตำถั่วครับ มื้อนี้ครับ เมนูเด็ดครับ มากินนำกันนะครับเด้อ ข้าวเหนียวกำลังสุกแล้วครับ เดี๋ยวจะทอดปีกไก่ครับ ครับ ข้าวเหนียวก็สุกแล้วครับ ต่อไปเราก็มาหมักไก่ครับ หมักไก่เฮ็ดทอดไก่กันครับ หมักไก่กันครับ ลงไปเลยครับ ผงนัวครับ ผงชูรส ตามด้วยรสดี รสดี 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 รสดีครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวานนิดนึง ซอสหอยนิดนึงครับ หมักเลยครับ เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปทอดกันนะครับ หมักทิ้งไว้ครับ ทิ้งไว้สัก 20 นาทีก็พอแล้ว ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันครับ หมักไว้จัก 20 นาทีครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำมันเดือดแล้วครับ ใส่เลยครับ ให้แซ่บกับเคล็ดลับครับ กระเทียมหอม ใบมะกรูดครับ โยนลงไปเลยครับ นี่ครับ ก็ปล่อยให้มันเดือดเลยครับ เดี๋ยวมันก็เหลืองครับ จึงไปพลิกครับ นี่ครับ สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ มากินนำกันนะครับ สุกแล้ว เหลืองบ่ครับ มากินนำกันครับ ครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว มากินด้วยกันนะครับ ตำถั่วครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ มะนาว มะเขือเทศครับ ผงชูรส ปลาร้าครับ ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ จุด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  ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้ว เรามาตำด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วครับ มากินด้วยกันนะครับ เรียบร้อย มาเลย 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 มาครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มากินด้วยกันนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ตำถั่วครับ สดๆ จากสวน ทอดปีกไก่ครับ อร่อยครับ ร้อนๆ มากินด้วยกันครับ มากินด้วยกัน ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ